คุณต้องแกร่งขึ้นกว่านี้ถึงจะควบคุมทุกคนได้
ในเมื่อการสอบระดับกลับมาจนได้อะเราต้องกลับมาทำตามแผนเดิม
สิ่งที่พี่กำลังทำเนี่ยมันทำลายความฝันของผมและเด็กคนอื่น
นายไม่ต้องห่วงหรอก
แล้วถ้ากูทำแบบนั้นกูจะต่างอะไรจากผอวะ
ทางกระทรวงเนี่ยพวกเขาแค่อยากต่อรองอะไรแล้วก็ลงแล้วก็ลงเอยด้วยฝ่ายวิชาการคนใหม่คนใหม่ของเรา
ครูอยากให้เธอเริ่มตั้งคำถามกับเพื่อนของเธอว่าเขามีศักยภาพเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำของเธอหรือเปล่า
มันไม่ใช่ว่าเราอยากทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่พวกผู้ใหญ่เขาบีบบังคับเราต่างหาก
เราทุกคนต่างก็ต้องยืนอยู่บนความถูกต้อง ใช่ไหมคะ
ทำไมจำทุกอย่างได้แล้วไม่ยอมบอกกู
กูอย่ามาขวางทางผม กูก็ทำในสิ่งที่กูคิดว่ามันถูกต้อง
ถูกต้องเชี่ยอะไรนั่นน่ะทำให้คนอื่นต้องเจ็บปวด
ผลการตรวจร่างกาย บ่งชี้เห็นว่าคุณนี่มันไม่ธรรมดาเลยนะ